สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนิมนต์คำชื่น
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวพิมจีคำอั้น
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติงาน ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ วันนี้เราก็มีรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของเดือนมกราคม มานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะ มารับชมกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้ นายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ พร้อมด้วย นางสาวจิรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พนักงานตรวจแรงงาน ตรวจคุ้มครองแรงงาน และตรวจคุ้มครองความปลอดภัยในการทำงาน สถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่ จำนวน สอง แห่ง ลูกจ้างจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ผลการตรวจ พนักงานตรวจแรงงาน ได้แนะนำปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดต่อไป และส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โครงการโรงงานสีขาวจังหวัดแพร่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้ นางชิษณุพร บุรีคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ตรวจบูรณาการ Safety Inspection Together Campaign ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ และโรงพยาบาลแพร่ เพื่อลดการประสบอันตรายจากการทำงาน จำนวนหนึ่งแห่ง พบว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะได้มีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้ นางชิษณุพร บุรีคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางจามรีใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจคุ้มครองแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้าง และส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้จัดทำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี จำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้างรวมจำนวน สามสิบห้า คน ผลการตรวจปรากฏว่า นายจ้างฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะได้มีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดแพร่ โดยมีผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้รับทราบสรุปผลการตรวจประเมินและการรับรองตนเองของสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ แห่ง และรับฟังการนำเสนอข้อมูลของบริษัท ซี พี เอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชนสาขาแพร่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางชิษณุพร บุรีคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางจามรีใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจบูรณาการ Safety Inspection Together Campaign ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ และโรงพยาบาลแพร่ เพื่อลดการประสบอันตรายจากการทำงาน ณ บริษัท พี พี คอนกรีต สองพันสิบห้า จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยแปดสิบ หมู่ที่ หก ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ประกอบกิจการผลิตผลิตภัณฑ์คอนกรีต ลูกจ้างจำนวน สิบแปด คน เป็นชาย สิบหก คน เป็นหญิง สอง คน พบว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะได้มีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวด้านความมั่นคงและยาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดแพร่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ณ ห้องประชุมเวียงโกไสยชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการประชุม เตรียมความพร้อมกิจกรรมรณรงค์ สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ และกิจกรรมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย พร้อมด้วย นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ นายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ และนางสาวจีรพัฒน์โกศินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ณ ห้องประชุมอาคารสำนักงานชั่วคราว โครงการก่อสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ สัญญาที่หนึ่ง เด่นชัยงาว ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ